ปลายีแป้งครับพี่น้อง
แล้วก็สิสับ
เฮ็ด เมนูลาบอยากกินลาบพี่น้องมาบาดนี้ เพื่อบ่ให้เป็นก้อนให้มันเป็นผง
ต่อไปนี้ก็สิมีคนเฮ็ดแนวกินให้กิน สวัสดีจ้า หลังจากเรา ตกเบ็ดมาแล้วนะ
ครับผมสวัสดีครับ หลังจากให้เขาตกเบ็ดมาฮอดบ้านแล้วครับฮอดขอนแก่นแล้ว
เอามาเฮ็ดเมนูหยัง
ลาบ
ลาบ
อืม เพราะว่าอยู่พุ่นบ่ได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง
อันนี้ก็คั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะ
เรียบร้อยเฮาเอาแต่เนื้อครับพี่น้อง
แล่เนื้อคั่วไว้เรียบร้อยแล้ว
แต่นี่ปลายีแป้งครับพี่น้อง
แล้วก็สิสับ
เฮ็ด เมนูลาบอยากกินลาบพี่น้องนี่ เฮาเฮ็ดเป็นชิ้นจังซี่ครับพี่น้อง
ลาบจ้ะ
เอาแต่เนื้อมัน
เราก็สิลาบสุกเราบ่ก้อยเราลาบสุก
อืมกินก้อยบ่เป็นพี่น้อง
ยืนเอา ยืนเอา ก้อยสับถนัด
เพราะว่า
เออ นั่นแหละ
บ่บ่บ่อันถนัดคือพ่อปอม ก้อยปลาดิบอะ
แซ่บไผแซ่บมัน <laughs>
เออมาไข่มักมันผม กินบ่ถนัดพี่น้อง ก็เลยสิ ลาบสุกพี่น้อง ลาบสุกหอมๆพี่น้อง แซ่บๆ
เราว่ากลางมันหลายเนาะเราเลยแล่เอาแต่เนื้อ
แม่แล้วแต่เนื้อพี่น้อง แล้วแต่เนื้อมัน
ทำกัน สูตรใดนี่
ว้ายสูตร
เออสูตรของเพิ่น
สูตรใหม่ครับ
สูตรใหม่เจียวกระเทียมใส่นำจ้ะ
เดี๋ยวกระเทียมแล้วก็ล้วนใส่น้ำเลย
เพิ่มความหอมเพิ่มความหอมแม่นบ่
อืมจะ เพิ่มความหอมครับ เรียกน้ำย่อยตัวพี่น้อง
เพิ่มความหอมจักหน่อยค่ะ
สูตรใหม่เฮาเพิ่มตกแต่ง
ก็สิรวนปลาใส่กันเลยจ้ะ หลายเติบอยู่เนาะ
อ้าย
สับแล้วได้หลายเติบจ้ะ หอมจนสิบ่ด่าเราติเถาะ
บ่บ่ได้ดอก
<laughs> เตะดังเพิ่นนะ <laughs> เตะดังบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ
แม่น คือดังบ้านใกล้เรือนเคียงกันเนี่ย เรียกน้ำย่อย เราต้องตีได้ครับมันสิเป็นก้อนใส่ครับใส่
ใส่เราใส่น้ำบ่
ใส่ครับเราก็ คันนั้นมันสิเป็นก้อนครับเราต้องรีดพร้อมครับ ปลามันสิเป็นก้อนคือลูกชิ้นแล้วพี่น้อง เราก็จะเหีบเหีบเหีบ เนียงเนียงพี่น้อง เพื่อบ่ให้เป็นก้อนให้มันเป็นผงๆพี่น้อง
อืมจ้ะ
พี่น้องเราเตรียมหอมเราพักไว้ให้มันเย็นก่อนพี่น้อง ถ้าบ่ให้มันเย็นก่อนข้าวข้าวคั่ว
รวนใส่ไว้เนาะ ย้านข้าวคั่วบานติ
บานมันสิ บวมข้าวคั่วมันสิบวม มันสิเหนียวพี่น้อง นี่ พักไว้มันเย็นแล้วเราก็เตรียมหมู่นี้ท่า มาเบิ่งวิธีการเลยพี่น้อง ปลาแดกน้อยๆพี่น้อง นี่ล่ะ ปั๊บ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  บักพริกตามความชอบเด้อพี่น้อง
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
ใส่หน่อยเผ็ดหน่อย
ใส่หลายเผ็ดหลาย
ใส่หลายเผ็ดหลาย บ่ใส่บ่เผ็ดเอาซะเลยนี่ล่ะ
ผู้เฮ็ดกินบ่ได้ซ้ำ
แม่น
<laughs>
เฮ็ดกินบ่ได้
ผู้เฮ็ดกินบ่ได้ซ้ำเผ็ด
อันนี้ก็คือผงนัวพี่น้อง สารเคมี
ซิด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 
หมู่นี้ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายก็บ่ดีพี่น้อง แต่แต่ความชอบของคนเนาะ เนี่ย ข้าวคั่วพี่น้อง ข้าวคั่วนี่ใส่เข้าไปเลยพี่น้อง
หอมเลยจ้ะ
โอ้ยหอม
หอมหอม
ครับพี่น้อง ขาดบักพริกสีสันบักพริกแดงต้อง อันนี้หอมโอ้ วันนี้เขาก็ เขาบ่ได้หาหมูแดงนะพี่น้องใส่บักนาวพี่น้อง
อืมลาบเราก็ใส่มะนาวละชิ้นเดียวพอเด้อ
มันสิสมหลายเถียงวะ
แม่นสิส้มหลายกินเปรี้ยวไม่ได้
แต่ผู้มักครับผู้มักก็ใส่
น้ำลายไหลแล้วจ้ะ
ไหลไหลเราได้เลย นี่ครับ ที่ห้องหั่นไว้
ใส่หอม
หอมสามอย่าง หอมสด ใบ หอมปี แล้วก็ซี่กินครับพี่น้อง น่ะ โอ้ย หอม
เว้ยอย่าเคาะปานนั้นดอกเพิ่นสิด่าเรา
เชฟเชฟเนาะ <laughs> บ่ได้ดอก
เอาแตงซิมเบิ่งแตงซิมกลับแซ่บบ่ ได้รสชาติไป
สิ
นั่นแหละ คุยเลย ไปได้ไปแซ่บไป
แซ่บหรอ แซ่บหรอ
น้ำลายไหลแล้วจ้ะ
มาพี่น้องข้าวฮ้อนๆเลยบาด ได้เวลากินแล้ว อันนี้ก็ทอดปลาคือเอาครับ
ทอดกลางมันจ้ะ
ทอดกลางมันพี่น้อง ทอดกรอบๆกรุบๆโอ้ยนี่ลูกโดด นี่ขอคำเป๊ะๆ อืม
ถ้าบ่เผ็ดก็ลูกโดดแก้มได้เด้อ
อืม หอมครับ หอมสิหอมขัวกระเทียมอืมหอม รสชาติแบบไม่ร้องให้กินพี่น้อง มาเด้อพี่น้องสุขุสุขคนครับ มากินข้าวเหมือนกัน ได้ไหมไม่เฮ็ดกินไม่ไหมพี่น้อง อืม อืม อืมเพิ่นก็ทอดปลาไหมพี่น้อง อืม ข้าวฮ้อนๆพี่น้อง อืม มาเด้อพี่น้องเลย กินข้าวนำกันครับลาบปลา ตัวนี้หอมครับลาบ เสือร้อนพี่น้อง อืม
เสียงรบกวนบ่ ทอดหัวปลาจ้ะ
มันจะกินรบกวนพี่น้อง ทอดกรอบๆ อืม มามา
กินน้ำแน่
นั่งเพีย
เดี๋ยว กินจากบุยก่อนโอ้ลูกโดด โดดก่อนจ้ะลูกโดดก่อน
อืม โอ้
อืม ครับครับ
ครับ
หอมกระเทียมเจียว
แม่นครับ หอม อยู่บ่ตึกกินข้าวปลาเลย อืม
ลูกโดดจ้ะลูกโดด คำละหน่วยเลยจ้ะ คำละหน่วยเลย
อย่าให้
มาให้ ครับ เด้อจ้ะมากินนำกันจ้ะสุขุสุขคนจ้า
มาเลยครับอืมครับ ไก่จังเขามีตลาดเนาะ ปลาน้อยปลาตัวนี้มัน
เมื่อลาเขาก็เหยียบตากแดดได้
เอาแดดทอดกรอบๆพี่น้องกลางมันไหล
ทอดเพื่อน ลูกโดดจ้ะลูกโดดคำละหน่วยไปเลย
อืม
อืมแซ่บ ทอดหัวปลาจ้ะ
ทอดหัวปลาพี่น้องหัวปลาจำกรุบกรุบ
เสียดายมันเนาะ
เออ
กรอบบ่
ครับ
มันกระเด็นไป
อืม ลองเห็นบ้างพี่น้องกูเนี่ย อ๋อ ต้นหิวเขาเลยล่ะ
สูใส่กระเทียมเจียว
แม่น รับกินข้าว ว่า เบาขมิ้นด่วนเบา
อย่างไรแต่
ย่านไร บักพริกไม่นานทีเดียว อันผมบ่ตัวกะทิเฮ็ดกินอยู่พุ่นล่ะพี่น้อง อย่าตัวลูกหลานกินอยู่พุ่นล่ะแต่ว่าโดนตัว
ลูกหลานจะนี่เบิด
ลูกหลานไปเล่นน้ำมาเลยหนาวเสร็จแล้ว เลยบอกเขาบ้านพี่น้อง อย่าเป็นหวัดเป็นไอ อืม
เบิดความยังไงยังไง แซ่บ
ทอดจานนี่ก็แซ่บพี่น้อง เพิ่นทอดก็กินให้เพิ่นพี่น้องแซ่บ แซ่บ เนื้อปลาใหม่ๆ
นั่งได้แล้วบัดทอดเสร็จแล้ว
อืม ปลาก็แซ่บพี่น้อง
สอนมาสดกันนะ
อืมเอามาละ เพิ่นหนุ่มบ่คักพี่น้อง เพราะว่ามันได้หน่อย ก็เลยสอนมันนำเอาเลยส่วนเนาะ
นี่
ลองมากันเด้อมันขอทาป่ะลองมากัน อืม
ค่อยกินหลาย
แม่นครับ
ๆอืมตักใส่กับมะเขือเลย ทำยังไงจ้ะ
เลย ใช่ปะ จะรอผัวให้กินอีกบาทนึง ฮะ
เปลี่ยนกันซะเนาะ เห็นปะ
แม่น
<laughs> มื้อนี้เฮ็ดเมนูหยังสู่กิน
เออนะเดี๋ยวไปหาก่อน ว่าอย่างหู
ต่อไปนี้ล่ะจ้ะสิได้สำบาย <laughs> แม่นบ่ <laughs> ต่อไปนี้ก็สิมีคนเฮ็ดแนวกินให้กิน
หรือว่าเฮ็ดสูตรนั่นสูตรนี้ว่าเด้อ
เออ <laughs>
อืม
กินอิ่มแล้วจ้ะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย
เหลือแต่ลายถ้วย
ม่วนปากกะเหลือแต่หมูกลางกะเหลือซ้ำนี่แหละครับพี่น้องนี่หมูหัวเหลียวหัวนี่
อันนี้ทอด หัวค่ะ ไปแต่ไปแต่กุ๊บกิ๊บเล่น
บืนบ่ไหวพี่น้อง กรุบกริบแล้วโอ้แซ่บอีหลีพี่น้องน่ะทอดหัวมันเนี่ย เฮาบ่อยากไปทิ่มพี่น้องนี่ อืมกินได้เบิดเลยพี่น้อง มันจะกรุบกริบพี่น้อง เพิ่นทอดสาโพด คันเร็วกว่านี้เนี่ยโอ้ครับ
เอา
อืม
ค่าปรุงอยู่เนาะ <laughs>
<laughs> โอ้จะแม่นครับพี่น้องเมนูเนี่ย หอมล้อมือพี่น้อง เอาหัวกระเทียมแห้งๆแล้วเฮากับปลาลง หัวนี่นี่คือผมเฮ็ดในคลิปแล้วครับพี่น้อง มันสิฟูอันเนี้ยเป็นฟูนั่นเพิ่นยังว่าแซ่บเพิ่นยองซื้อบุ
แซ่บอยู่จ้ะแซ่บ บ่ได้ญ้องแซ่บอีหลีจ้ะ มันมันจะบ่มีรสคาวของบ่มีกลิ่นคาวปลาเลยจ้ะ
มันสิ พอมันสิเป็นกระเทียมมันสิหอม
ทุกเทื่อเราก็อั่น รวนใส่น้ำปลาแดกแบบโบราณเนาะ
แม่นครับแบบโบราณอันนี้
อันนี้เรามาดัดแปลง
สูตรใหม่พี่น้อง รับดัดแปลงครับ
หอมจ้ะ มันจะบ่มีรส รส ไอ้ มันจะบ่มีกลิ่นปลาเลย
แม่นครับ
มันจะออกหอมแบบดับคาวได้เลยจ้ะ
หอมดับคาวได้เลยหอมกระเทียม
การันตีแซ่บ
การันตีแซ่บแท้แน่นอนครับการันตีเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
<chuckles>
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเฮ็ดลองเบิ่งพี่น้อง เขาก็นี่ที่แจมันเป็นก้อนจะไปขัวเขาหีที่ดอกมันก็น้ำในป่ามันมีก็พอดี มันสิบ่ มันสิเป็นผงก็ย่อยแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงเขาได้เลยครับแล้วก็โอ้ยสุดยอดพี่น้อง เมนูนี่ คิดค้นเอง คิดค้นว่าเมนูอันลาบเป็ดเนาะ <coughs> มันก็ส่งคือได้คือกันล่ะ ก็เอาเมนูนี้มาใส่พี่น้องโอ้สุดยอด โอ้แน่นท้องพีรีเลยขนาดเฮ็ดเองกินเองนะ แต่ว่าแซ่บอะเนาะเจ้าของเฮ็ดน่ะแซ่บอยู่แล้ว <laughs> ก็โอ้กินอิ่มแล้วก็สิ สิไปหยังต่อบุนี่
ฝนตกไปไสได้บ่
แต่แม่งกอกกันแล้ว
<chuckles>
ถ้าฝนบ่ตกนะ
สายรายงานมาบ่
ยังว่าสิรอเบิ่งแต่แม่งกอก
ไต่แมงกอก <chuckles>
อาจจะ หมองเก่าว่างสิ
ถ้าสายรายงานมาก็ติ้วเลยล่ะเนาะเรา
เลี้ยวรวดแล้ว ติ้วเลยล่ะ หกสิบกิโลพี่น้องออกจากขอนแก่นไปโนนสาด ไปบ้านดงน้อย ประมาณหกสิบเจ็ดโลพี่น้อง แล่นรถก็สิชั่วโมงนึงคันผู้เพิ่นแล่นเร็วก็สิประมาณสี่สิบนาที
ประมาณนี้ล่ะจ้ะเราเราแล่นบ่แพ้คือเพิ่น
ประมาณนี้ ไว้ไปค่อยไปค่อยมาพี่น้องก็สิชั่วโมงน้อยๆนะ ประมาณชั่วโมงน้อยๆชั่วโมงยี่สิบนาที
แต่เขาก็เพื่อรถติดนำเนาะเขาเจ้าเฮ็ดทางบ่ทันได้แล้วจ้ะ
เพื่อรถติดรถติดเนาะแม่นรถติดครับ ก็บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วกินข้าวเยี่ยมแล้วก็สิไปคิดจั่งใดต่อคันเที่ยฝนตกแรงก็สิไปไต่อึ่งหรือสิไปไต่แมงกอกครับพี่น้องแต่บ่ตกก็สิไปไต่แมงกอกเดี๋ยวโทรถามเพิ่นก่อน คันสิฝนตกอยู่พี่ก็สิไปไต่อึ่งไปโทรถามครูไก่ทั้งพุ่นบาดนี่ ลองพี่น้อง ก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ช่องน้อยๆของเฮาเนาะ กด ซับสไครบ์ บ่ข้ามโฆษณาก็ขอบคุญขอบคุณหลายพี่น้อง ก็อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสมี สำหรับมื้อนี้ทีมงานอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องครับสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ